ตอนนี้ YouTube X Shopee แล้วนะครับ จะซื้อของใช้ของสะสมหรือขนม ก็สามารถหาซื้อได้ง่ายๆที่ตะกร้าใต้คลิปของเราครับ ขอบคุณครับ
เฮ้ยหิวจังเลยอ่ะกินอะไรดีอ่ะสมพงษ์
ผมว่า ขอคิดแป๊บหนึ่งนะครับ โอ้เจ๊มีร้านลูกชิ้นเปิดใหม่ครับเจ๊เนี่ยลองดูใบปลิวดูสิครับ
โอ้ยไม่ทันสมัยเลยใบปงใบปลิวอะไรแป๊บหนึ่งฉันสั่งแป๊บ
โอ้โห ทันสมัยซะด้วยสั่งอาหารผ่านมือถือ
เออในเอิมซื้อลูกชิ้นทอดให้ฉันหน่อยถ้าไม่ซื้อมาฉันจะไปเปิดคอนเสิร์ตหน้าร้านไหน
เปิดคอนเสิร์ตหน้าร้านผม มาแล้วครับเจ๊
อ่ะขอบใจนะสำหรับลูกชิ้นอือหือไงล่ะใบปงใบปลิวไม่ต้องใช้หรอกมือถือกริ้งเดียวเท่านั้นแหละ
ก็จริงครับผม
อร่อยจังแต่ลูกชิ้น เฮ้ย ซอสน้อยไปหน่อยนะ
เจ๊ครับ
เฮ้ย อะไรอ่ะ แต่งตัวสมอซ่อ ร้านนี้ขอรับแต่ลูกค้าที่แต่งตัวดีๆนะคะ
ลองคุยกับผมก่อนสักนิดหนึ่งได้ไหมครับ
อะไรอ่ะ
แต่ขอคุยแบบสองคนได้ไหมครับ เพราะว่า
โอ้ย
ตรงนี้คนมันเยอะนะครับ มันเป็นเรื่องลับ
คุยอะไรอ่ะ
ๆ มันเป็นเรื่องที่เจ๊ได้ประโยชน์นะครับ
ได้ประโยชน์เหรอ ว่ามามีอะไร
คือว่า ผมมีเนื้อ เอาเนื้อมาขายเจ๊นะครับ เป็นสูตรเฉพาะของผมเอง ผมหมักเอง ปรุงเอง เชือดเองครับ มันอร่อยมากๆเลยนะครับ ถ้าเจ๊ได้ลิ้มลองแล้วเราก็นะ เจ๊จะรู้สึกว่ามันนุ่มอร่อย
อือหือ
ไม่เหมือนใครเลยครับ
ฉันมีสูตรแล้วแหละ
ลองกับผมก่อนไหมครับ สูตรนี้บอกเลยว่าขายดีเป็นเทน้ำเทท่าครับ
อืมฉันบอกแล้วอ่ะ ฉันมีสูตรแล้ว
แต่สูตรนี้ผมรับรองไม่เหมือนใครนะครับ อร่อยเหาะเลยครับ
ให้ฟรีถึงจะเอา
เอางี้ ผมส่งให้เจ๊ไปลองฟรีเลย1ล็อต ฟรีๆเลยนะครับ ฟรีฟรี
ว่าไงนะฟรีเลยเหรอ
ใช่ครับ แต่ถ้าเกิดว่าดีแล้วก็เจ๊ต้องมาสั่งผมเพิ่มเลยครับ
แน่ใจนะว่าจะให้ฟรีอ่ะ
แน่ใจครับ นี่เป็นการตกลงทางธุรกิจ หาไม่ได้แล้วละครับ ผมไม่เคยไปแนะนำให้ใครเลยนะ เฉพาะเจ๊คนเดียวเพราะว่าเจ๊เป็นคนดีครับ
แถมประหยัดเวลาย่างใช้เนื้อของนายแทนน่าสนใจ <laughs> เราจะรวย <laughs>
ตุ๊ดตุ๊ดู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  ตุ๊ดูตุ๊ดูตุ๊ดู
โดนทีเดียวได้ไปอยู่ที่โพไซดอน
ฮิฮิฮิเฮฮะฮะฮะเฮฮะเฮเฮ้ย
โดนทีเดียวได้ที่อยู่ที่เดมอน โดนทีเดียวได้ไปอยู่ที่อเมซอน
อะไรเนี่ย
เฮ้ยอาจารย์
มาเกะกะอีกแล้ววันๆน่ะเกะกะอย่างเดียวเลย
เกะกะตรงไหนอ่ะฉันแค่มาเป็นลูกค้าร้านนาย
มาเสียไม่เป็นลูกค้าอะไรไม่เคยได้เงินจากเก๊สักบาท
เอ้ยพูดแบบนี้เดี๋ยวเปิดคอนเสิร์ตตรงนี้เลยโดนทีเดียว
อย่า นั่งมาทำอะไร
ฉันนะ มีของพิเศษมานำเสนอล่ะ
ดูโดเรมอนเยอะไปปะเนี่ย
เอ้ยอยากให้นายลองชิมมานี่เป็นเนื้อที่ฉันทำเองหมักเองอุ๊ย
ไหน เอ๊ะ
เลยนะเอ๊ะผิดจาน ทำไม
ก็ว่าอยู่เนื้ออะไรกุ้งเป็นตัวเลย
เนี่ยเป็นเนื้อที่ฉันทำเองเห็นไหม
อุ้ย ทำไมหน้าคุ้นๆเหมือนเนื้อที่ร้านผมเลยแต่เหมือนจะมีความนุ่มละมุนกว่ากลิ่นหอมกว่า
คุณ
แปลกๆแฮะไหนลองสิ อืม
เป็นไงอร่อยใช่ไหมล่ะพูดออกมาตรงๆเลย
เอ้ย
เป็นไร
เกือบติดคอตาย
ยัง
มันอร่อยผิดปกติแฮะแถมเนื้อเนี่ยก็นุ่มละมุนลิ้นอีกต่างหาก กลืนไม่ยากเคี้ยวไม่ยาก
อือฮึ อืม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 
รสชาติฉ่ำโบ๊ะ เหมือนเนื้อเนี่ย
อืมจับบุ
ดึงน้ำเข้าไปแล้วก็ซึมออกมาตอนที่เรากัดเป็นคำ
อืม อืม
อร่อยฮะเจ๊ไปซื้อมาจากไหนเนี่ย
ซื้อที่ไหนนี่เป็นสูตรของทางร้านฉันคิดค้นเอง ไว้แป๊บหนึ่งนะ
โอ้ นั่นนะครับปลุกเวลาเนี่ยนะบ่าย
มันจะได้
3แล้วเนี่ยนะ
อ๋อ ปกตินอนตื่นเวลานี้แหละอืม
ไม่ผมว่าไม่น่าเชื่อนะ มันเป็นเนื้อที่แบบว่าต้องใช้ประสบการณ์หลายปีเลยนะเจ๊ถึงจะได้แบบนี้มา
แล้วฉันสร้างมากี่ปีแล้วล่ะร้านนะฮะ
เฮ้ย ก็จริงฮะแต่เจ๊ไม่เคยอยู่ร้านเลย
เอ้ยอยู่ตลอดฉันบอกแล้ว ใจอยู่นี่แต่ตัวอยู่นู่น
<laughs> เอ๊ะยังไงนะ ยังไงนะ
ฮะ
ใจอยู่นี่แต่ตัว
ใจอยู่ที่ร้านแต่ตัวอยู่บ้านไงเอาเป็นว่าอร่อยไหมพอจะแบบเข้ามิชลินสตาร์ได้ไหมหรือว่าจะออกหนังสือพิมพ์เดลินี่โพสต์ลงโหนกระสวยออกรายการครัวคุณตุ๋ยรับรองฉันรวยขยายสาขาหลายสาขาทั้งหมด100 สาขาทั้งประเทศญี่ปุ่นและจีนฮ่องกงเยอรมัน
เพอแล้ว คุณบีครับ นักธุรกิจอมิตเขาอยากพบตัวครับเขามาจากดูไบครับผม
ฉันไม่ว่างฉันกำลังดูหุ้นอยู่
แต่เขาบอกว่าเขาต้องการพบให้ได้เลยนะครับเขาอยากเซ็นสัญญาทำธุรกิจที่อินเดียเลโซ100 ล้านครับ
Oh my god 100 ล้านเองเหรอ is a little bit มากรอคิวอีก20วัน wait
แต่ว่า
รอไปกัน
แต่ว่า 100 ล้านเลยนะครับ
อ๋อ no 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 I want to sleep. Don't speak with me ค่ะ
ครับโอ้ก็ได้ครับเดี๋ยวผมบอกเขาให้พูดอะไรไม่รู้ฟังไม่รู้เรื่องสักอย่าง เจ๊พอ หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน
<laughs> Hello, how are you? I'm fine.
หยุดก่อนเจ๊หยุดก่อน
เออ
หยุดก่อนหยุดก่อนดูดิอยู่ๆก็ด่าเขาไฟอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ฮะ ไม่ใช่
อย่าคิดไปไกลเอาแค่ตรงนี้ก่อนแต่ว่าเจ๊ผมถามนิดนึงได้ไหม
อ่ะฮะ
เจ๊ผลิตเองเจ๊ทำเองแต่เนื้อแบบนี้มันต้องใช้แบบ
อืม
ประสบการณ์สูงมากเลยนะแล้วผมรู้สึกว่าพอมันนั่งคิดอีกทีแล้วกลิ่นมัน แปลกๆแฮะอันนี้เนื้อวัวปะเนี่ยเจ๊
เนื้อวัวสิจ๊ะมันแบบว่าโอ๊ยความลับแน่จริงนายก็ทำมาแข่งฉันสิ
ของผมมันก็อร่อยอยู่แล้วอ่ะเจ๊แต่อันนี้มันนุ่มแปลกๆอ่ะเจ๊ทำมาจากอะไรอ่ะ พอจะบอกสูตรได้ไหม
เนี่ยหลอกถามสูตรกันซะละ
<laughs> ไม่ได้หรอกก็อยากรู้แล้วสรุปมันเนื้ออะไรมันเนื้อวัวจริงๆหรอ
เนื้อวัวออสเตรเลียคลอดที่แคนาดาแช่แข็งบนภูเขาหิมาลัยแล้วรู้จักการซูวีไหมซูวีอ่ะ
<laughs> โอ้โหซูวีด้วยอันนี้เป็นเทคนิคของกรุงเทพนะบ้านเราไม่มีหรอกซูวีอ่ะ
เออ ใช่ฉันทำเอง
โอเคโอเคโอเคขอให้ขายดีแล้วกันโชคดีโชคดีเจ๊
ไปละ
โชคดีโชคดี
เออ
เหลืออีก2 งวดที่แกจะต้องจ่ายให้ฉันถ้าแกไม่จ่าย รอดูได้เลย
เอาเลยทำเลยทำเลยเร็วๆด่วนๆเลยลูกค้ารอนานแล้ว
ครับผม เจ๊ เดือนนี้จะให้เงินเดือนผมใช่ไหมครับขายดีขนาดนี้
อะไร ฮะ
เฮ้ออะไร
ลองเช็คดูสิ
เช็คที่ไหนครับ
โทรศัพท์
อ๋อผมไม่มีโทรศัพท์เจ๊ลืมปะเนี่ย
ฉันโอนให้และล่วงหน้า3 เดือน
โอ้โห ขอบคุณครับเจ๊เจ๊เก่งสวยหมวยที่สุดในโลก
ขอบใจขอบใจ
โอ้ยอร่อยจริงเว้ยกินนี่ไม่เคยกินมาก่อนเลยอร่อยจริงๆ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ <laughs> ถ้านายตั้งใจทำแบบนี้
ครับ
ฉันจะรวยแล้วนายก็จะรวย
ว้า
เย้ ตรงไหนนะ
หาอะไรเจ๊ และเอาผมมาทำไมเนี่ย
ไม่รู้อะไรแต่ตามมาเนี่ยนะ
เอ้าก็มาเร็ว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 ก็แล้วก็พามา
ก็ความจริงแล้วอ่ะเนื้อนั่นน่ะ ฉันไม่ได้เป็นคนทำหรอก
นั่นไงผมว่าแหละไม่ได้ทำเองอีกแล้ว แล้วยังไงต่อ
ก็มีคนมาติดต่อจะมาส่งให้ฉันฟรี หลายกล่องใหญ่อะดิแล้วมันดันอร่อยอะฉันก็เลยแบบอยากได้สูตรมาทำเองฉันไม่อยากรับแล้วอะ
ก็ว่าอยู่เจ๊เนี่ยนะจะทำเนื้ออร่อยเฮ้ย
เรื่องนั้นไม่ต้องพูดหรอกนะ
อ่ะแล้วผมมาด้วยมันช่วยอะไรอ่ะแบกของเหรอ
ก็เขาน่ากลัวดิหนวดเฟิ้มชุดก็ขาด
ผมจะไปช่วยเจ๊ได้ไงอ่ะ
มีแต่นายอะ ที่จะช่วยต่อยได้
ผมทำไม่ได้หรอกทำไมไม่พาลูกน้องมาตั้ง3 คนที่ร้านอ่ะ
ลูกน้องก็ทำงานดิส่วนนายอะ
ผมก็ทำงาน
อู้งานมาเถอะ เออไม่เกี่ยวกับฉัน
เอ้า อะไรเนี่ยเอารีบไปรีบไปแล้วกันเร็วเอาไงบอกมา
เขาน่ากลัวมากเลยอะถ้าเขาทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายอะนายช่วยต่อยเลยนะ
ผมก็วิ่งไง
ต่อยสิ
วิ่งอย่างเดียวเอาไป
ไป
ทางไหนอ่ะทางไหน
รู้สึกมันจะเป็นทางซอกนี้นะฉันไม่เคยมาตรงนี้มาก่อนเลยอะ
อุ้ย ผมก็ไม่เคยทำไมมันลึกหลืบจังเลยอ่ะ โอ้
ฮะ
เนี่ย เขียนมาก่อนเลยแฮะ
บ้านหลังนี้ไง
โอ้
ฉันไปสืบมาว่าอยู่บ้านหลังนี้
ทำไมมันลึกขนาดนี้อ่ะเจ๊ ใช่เหรอโรงงานผลิตเนื้อเป็นอย่างนี้เหรอ
ทำไมอะ แน่นอนสิ เดี๋ยวต้องลองเรียกดู
เฮ้ย อะไรที่อยู่บ้านเก่าอุ้ย
เอ๊ะ อยู่บ้านไหม
บ้านเขาดูรกๆนะเจ๊ดูสิ
ไหนดูดิ
อุ้ยมีคนอยู่เหรอ ลองเข้าไปดูไหม
เอ๊ะ
ลองเข้าไปดูไหม
เฮ้ยเป็นโจรเหรอฮะทำอย่างนั้นมันไม่ดีนะ
<laughs> เจ๊ทำอะไรล่ะ โอเคโอเคอุ้ย เจ๊ทำไมมีเลือดด้วยอ่ะ
เออ
ทำไงอ่ะ
มีคนอยู่ไหมอ่ะ
ผมจะรู้ไหมมาด้วยกันเนี่ย
ทำไมบ้านรกจัง
เดี๋ยวแบบนี้ไม่เรียกรก
เรียกอะไร
เละ
เรียกโลก
เสียงดังดิ
<laughs> โทษทีโทษที
นี่เขาทำเนื้อแบบนี้เหรอเจ๊มันไม่ใช่นะที่แรกเนื้อก็ไม่มีเครื่องปรุงก็ไม่เห็นจะมีเลย
โอ้ หรือว่า เราจะมาผิดบ้าน
เฮ้อ พวกคุณเข้ามาทำอะไรกันนะครับ เจ๊นี่นะ ฮะ อะไรอะเจ๊
บ้านหลังนี้จริงๆด้วย
ก็ ใช่แล้วยังไงครับ
ฉันจะมาซื้อสูตรจากนาย และจะไม่รับของจากนายอีก
ฮะ มันไม่ได้นะครับสูตรผมก็ต้องเป็นสูตรผมเจ๊ก็ต้องรับจากผมผมจะขายสูตรให้ได้ยังไงล่ะผมขายไม่ได้หรอกครับ
ทำไมบ้านรกขนาดนี้เนี่ย ฉันนึกว่านายจะรวยซะอีก
อ๋อคือ ถ้าผมบอกไปแล้วมันจะไม่มีผลกับสูตรผมใช่ไหมครับคือผมเป็นหนี้นะผมเลยต้องรีบใช้หนี้ แล้วผมก็ต้องอยู่แบบสมถะนะครับและโชคดีจังหวะนั้นคิดสูตรเนื้ออร่อยมาขึ้นมาได้นะครับ ผมก็เลยมาอยู่แบบนี้เพื่อประหยัดไปก่อนนะ
แล้วมันจะสะอาดไหมเนี่ย มาทำให้ลูกค้าฉันกินน่ะ
โอ้ สะอาดแน่นอนครับเพราะว่าผม ให้ภรรยาที่บ้านเก่านู้นน่ะทำแล้วก็ส่งมาให้ที่นี่ครับที่นี่ผมเช่าที่มันถูกครับ
อ๋อ แล้วเนื้อทำมาจากอะไรอ่ะ
เออ
ไม่ยอมบอกสักทีว่าเนื้อทำมาจากอะไร
ก็เจ๊ไม่เคยถามนี่ครับ เอ้า
เอ้ย
เฮ้ย
ทำไมอ่ะฉันอยากรู้
ใจเย็น ไม่เดี๋ยวเจ๊แป๊บนึง
ทำมาจากอะไร
ใจเย็นก็เขาบอกว่าเจ๊ไม่เคยถามเขา
อ๋อ นี่ไงถามแล้วนี่ไงถามแล้วนี่ไง
เจ๊ไปเดือดอะไรมาปะครับเนี่ย คือผมบอกไม่ได้หรอกครับมันเป็นสูตรของผมนะครับ เจ๊แปลกๆแล้วว่าสูตรเนื้อก็ไม่บอกเนื้อวัวเปล่าก็ไม่รู้ เอางี้แล้วกันครับ ถ้าเกิดเจ๊ไม่ไว้ใจผม เราก็ยกเลิกสัญญาก็ได้ครับ ยกเลิกเลยเจ๊อันนี้ผมเชื่อเพราะมันไม่มีที่มาของเนื้อเลยยกเลิกเลย
ได้
อ้าว ได้เหรอ
ฉันจะขาย
ขายอะไรอ่ะ
ในเมื่อได้ตังค์ ไม่ว่าจะทำจากอะไรฉันก็ไม่สน
งั้นก็แล้วไปครับธุรกิจเรายังอยู่เหมือนเดิมดีลครับ
ดิว <laughs>
เอ้าเจ๊
เจ๊ครับ
อ่า
ตอนนี้เนื้อของเราขายหมดเกลี้ยงเลยครับ
จริงเหรอ
ใช่ครับผม
เฮ้ย ฉันต้องไปรับมาเพิ่มแล้วล่ะ
<laughs> จริงครับวันนี้ผมจะได้เงินเดือนเยอะๆด้วย
ใช่แล้วฉันจะรวยแล้ว
ขอโทษนะครับ ที่นี่ใช่ร้านขายแฮมเบอร์เกอร์หรือเปล่าครับ
ใช่แล้วค่ะจะเอากี่ชิ้นดีคะอุ้ยแต่ตอนนี้มันหมดแล้วนะคะต้องสั่งล่วงหน้านะคะที่หลังอ่ะ
คือผมไม่ได้มาสั่งครับ
อะไรอ่ะ
คือเพื่อนของผมเนี่ยหายตัวไปก่อนหน้านี้เขาไปทำงานให้บริษัทส่งเนื้อนะครับ
อ๋อ
ฮะ เจ๊ครับ
ฮะ
เนื้อมันมีเส้นด้วยครับหรือว่าจะเป็นเส้นผม
ฮะ หรือว่ามันจะเป็นผมของฉันที่ตกลงไป
ฮะมันจะเป็นผมเจ๊ได้ยังไงล่ะครับเจ๊ไม่มีผม ฮะ
เออ ช็อกอะไรก่อนดีเนี่ย
ครับ ไม่ครับลุง
นี่รู้เปล่าว่าร้านเจ๊เขาปิดไป5 วันแล้วนะ
เฮ้ย ปิดเรื่องอะไรอะลุง
ก็เขาว่ากันว่าเจ๊ใช้เนื้อมนุษย์ทำเนื้อให้ลูกค้ากินนะดิ
เฮ้ย เดี๋ยวนะลุงจริงเหรอ
เออ
เอะ <coughs> อี
เป็นไร
ผมมาดิชิมของเจ๊เป็นคนแรกเลยอะไอเนื้อนั่นน่ะ
โอ้โหแย่เลยเองเนี่ย
เอิม ไอ้เอิม
ทำไงดีอะลุงแล้วเห็นเจ๊บ้างไหม
ไม่มีอะดิไม่มีใครเห็นเจ๊มา5 วันแล้วนะ
เหรอครับ เฮ้ยแปลกๆเฮ้ย
ไอ้เอิม
ใครอะ สวัสดีครับซื้อเนื้ออะไรดีครับ
ไอ้เอิม ไอ้เอิม
หืม
ไอ้เอิม
อะไรเอ้า เสียงคุ้นๆเจ๊เหรอ
นี่หน่อย มานี่หน่อย เออ
โย
อะไรได้บ้างเนี่ย
โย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  แต่งตัวอย่างคุณยายวรนาถ เอ้า เจ๊เหรอเฮ้ย
จะได้
หายไปไหนมาเนี่ยตั้ง5 วัน ทำไมไม่รับผิดชอบอ่ะ
ฉันดูอยู่แย่มากเลยอะ
อะไรอ่ะ
จะตามหาผู้ชายคนนั้นไม่ได้เลยอ่ะมันต้องรับผิดชอบนะ
แล้ว ไอ
มันมาทำเสียชื่อเสียงเสื่อมเสียหมดเลยอ่ะ
ผมก็อ้วกอะเจ๊ผมก็กินเป็นคนแรกเลยเนื้อเจ๊อะ
เนื้อฉันที่ไหนเล่า
ก็
เนื้อ
เนื้อที่ทำมาแล้วเจ๊เอามาขายอ่ะ
มันคือเนื้ออะไรไม่รู้อ่ะแต่เขาลือกันว่าเป็นเนื้อมนุษย์อ่ะ
นั่นไงผมบอกแล้วว่าอย่าไปรับอย่าไปรับเจ๊ก็ขำชอบใจใหญ่
แต่จะแจ้งความแล้วเขาบอกว่า ต้องตามหาผู้ชายคนนั้นก่อนแล้วฉันหาไม่เจออ่ะ
ที่เก่าอะนะ
ใช่มันปิดไปแล้ว
ดีนะผมเนี่ยเป็นคนที่รอบคอบพิสมัย
ทำไมอ่ะ
เราไปบุกโรงงานผลิตมันเลยไหมล่ะ
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าอยู่ที่ไหน
<laughs> ก็ตอนนั้นน่ะตอนที่เราไปบุกที่พักของมันน่ะ ผมไปเจอที่อยู่มาด้วย
ฮะ จริงเหรอ
ใช่
เอ้ยนายนี่มัน ประหลาดจริงๆ
ฉลาดฉลาด
อ๋อ
ฉลาดฉลาด
ฉลาดฉลาด
เดี๋ยวก็โยนทิ้งน้ำเลยที่อยู่เนี่ยเดี๋ยวก่อน
อย่า
<laughs> เอาไป นี่แหละเจ๊ มันก็
ใช่เหรอ
ใช่มันก็ดูดีอยู่นะสะอาดตาด้วยนั่นไง คนนั้นไงใช่ไหม
เอางี้
หืม
ถ้ามันมานะ
อือฮึ
พร้อมบวกนะ
เอางั้นเลยเหรอโหดร้ายไปเปล่า
เอาละฉันเปิดก่อนนะ
เดี๋ยวก่อนเจ๊เดี๋ยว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 โอ้ยเจ๊
อะไร
ก่อนหน่อย เขาเอาเนื้อมนุษย์มาขายเลยนะเขาต้องโหดดิเจ๊ต้องระวังตัวนะเว้ยใช่ป่ะ
นั่นไง นั่นไงมันอยู่นั่น
เอาเลยเหรอ
เดี๋ยวเข้าห้องหลังเดี๋ยวเข้าห้องหลัง
เดี๋ยวผมไปทักเดี๋ยวผมไปทัก สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เปิดเลย
โอ้
นี่แน่
โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยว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 อย่าตีผมอย่าเพิ่งตีผมแป๊บหนึ่ง
นี่แน่ อย่า หยุด นี่แน่
อยู่ก่อนครับอยู่ก่อนครับ ตีผมทำไมครับเนี่ย
ในมันนิสัยไม่ดี ทำร้านจะเสียชื่อเสียงเอาเนื้ออะไรมาขายเนี่ยฮะเนื้อมนุษย์หรือเปล่าหรือว่าผู้หญิงคนนั้นเธอรีบหนีไปนะ
เดี๋ยวก่อนครับ มันไม่ใช่ครับ แล้วมันก็ไม่ใช่เนื้อมนุษย์ด้วย
รีบหนีไป แล้วมันคืออะไรทำไมลูกค้าบอกว่ามีเส้นผมอยู่
ถ้าบอกไปแล้วอย่าบอกสูตรคนอื่นนะครับ
ฉันไม่บอกหรอก
จริงๆแล้วอ่ะเนื้อที่ผมเอาไปขายให้เจ๊มันคือเนื้อที่ทำมาจากพืชต่างหาก นั่นคือสูตรที่ผมคิดค้นขึ้นมาได้ มาดูตรงนี้สิครับหันไปไหนหรอ เจ๊ทางนู้นทางนู้น
ฮัลโหล มันทำเนื้อมาจากพืช
เฮ้ยเดี๋ยวดิบอกสูตรอะไรเขาเล่าคุยก่อนนี่
อ๋อ อ๋อ
ครับ มันเป็นการหมักสาหร่ายแล้วก็เกลือหิมาลัยเข้าไปด้วยกันครับแล้วเส้นๆที่เห็นนั่นก็คือเส้นใยของพืชครับ
แล้วทำไมถึงมาหลบที่นี่อ่ะ ฮะตรงนั้นฉันไปหาแล้วไม่เจอ
ก็ผมโดนไอ้ ก็คือว่าผมโดนไอ้พวกทวงหนี้อ่ะมันตามอยู่นั่นแหละพยายามก่อกวนไม่ให้ผมใช้หนี้ได้ผมก็เลยต้องมาหลบที่นี่แถมลูกของผมก็ป่วยด้วยผมเลยกลับมาดูนะครับ
แล้วที่มีคนบอกว่ามีคนหายไปคืออะไรอะครับ
เออใช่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 
อ๋อไอ้พวกนั้นน่ะมันต้องการใส่ร้ายผมมันคือพวกเจ้าหนี้นั่นแหละพอมันรู้ว่าถ้าผมขายได้ดีแล้วก็ผมต้องหาเงินมาใช้หนี้มันได้พวกมันก็จะอดได้ดอกเบี้ยนะครับ
อืม
มันชั่วเนาะไอ้พวกนั้นน่ะ
งั้นเราจะทำยังไงกันต่อล่ะฉันว่านะฉันพอจะมีทางช่วยได้อยู่นะ
เฮ้ยอย่างเจ๊เลยนะ
จริงเหรอครับช่วยผมยังไงได้บ้างครับ
เราก็ต้อง เอาไปขายต่อนี่แหละแล้วเราก็จะ ลบข่าวลือนั้นแย่ๆทิ้ง
ลบข่าวลือ แล้วก็มาใช้หนี้
แล้ว ให้นาย
โอ้
โอ้
ดีไหมล่ะ
ขอบคุณมากเลยครับเจ๊เป็นผู้มีพระคุณรุนช่องจริงๆเลยครับงั้นผมฝากที่เหลือด้วยนะครับ
โอ้ยเมื่อยไปหมดปวดหลัง
โอ้ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าของแท้
ปวดหลังอยากกลับบ้านไปนอน
โอ้ อ้าวสวัสดีครับ
ขอบคุณคุณทั้งสองคนมากเลยนะครับ
โอ้
ผมใช้หนี้หมดแล้วผมก็เลยได้สูตรสวยๆมาใส่ แล้วหลังจากนี้เจ๊จะทำธุรกิจกับผมต่อไหมครับ
ไม่อ่ะ
อ้าว
ฉันรู้นะว่ามีบริษัทใหญ่มาติดต่อนายอ่ะ
ฮั่นแน่ รู้อีก
นายไปส่งออกบริษัทใหญ่ๆเถอะ
เจ๊ไม่สนใจจริงๆเหรอครับ
โอ้
คือผมว่าจริงๆแล้วเจ๊เขาขี้เกียจนะครับมันวันแค่นอนก็เหนื่อยแล้ว
รู้ได้ไงไหม
ไม่รู้เลยมั้งนอนขนาดนี้ ไม่เอาปูไม่เอาเตียงไม่เอาผ้าห่มหมอนมาด้วยเลยหมอนข้างด้วยอย่าลืม
สปองไปหยิบไปให้หน่อย
ฮะผมอีกแล้วเลอ